นี่ครับ ยำป๋าหมากนะครับ นี่เดินน้องบีมนะฮะ นี่ครับ มาดูครับยำห้าไข่บวก2นะจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือเมนูยำกุ้ง สดนะครับ เอ้ย จะเป็นกุ้งดองน้ำปลามากกว่านะ เมนูกุ้งดองน้ำปลานะ อันนี้เป็น เป็นปูไข่ดอง ปูไข่ดองน้ำปลานะครับ นี่น่ากินมาก ไอ้กุ้งนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
กุ้ง120ค่ะ
120 บาทเองนะ1กล่องนะครับ แต่ ปูไข่ดองนี่รู้สึกจะ200นะครับ นี่มาดูยำห้าไข่บวก2ร้านนี้จัดร้านได้สวยงามมากนะ
ตกแวะค่ะ
แม่ค้ามีคนเรียกว่าลูกแล้ว <laughs> นี่ครับ อันนี้ทำน้ำยำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำยำเขาก็ โดยปกติจะมีพวกพริกนะ พวก มะนาวอะไรพวกนี้นะ สูตรนี้สูตรปลาร้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ปลาร้าค่ะ
สูตรปลาร้าด้วยนะ อ๋อแล้วลูกสาวไม่ไปเรียนเหรอ
ปิดเทอมแล้วค่ะ
โอ้ปิดเทอมกันแล้วได้ช่วยกันเนาะ นี่ ของแท้ต้องมีโลโก้ของทางร้านนะครับ
นะคะ
เอาเลย
ไม่
นี่
เนาะ
ของเขาทำดีนะกันแมลงกันอะไรเนาะ
กลัวจะโดนหน้า
กันพวกแมลงต่างๆมีแซลมอนมีไข่แดง แซลมอนไข่แดงแล้วก็ ได้เป็นปูนะ อ๋อไข่แมงดา มีขายเป็นตัวไหมครับที่ร้าน
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเนาะ โอ้น้ำยำแซ่บมาก เคยมาทานบ่อยไหมครับร้านนี้
ไม่บ่อยมาก
อ๋อมาอยู่
เพราะกินไม่หมด
อ๋อเขาเคยมาอยู่นี่ โอ้ กี่อย่างแล้วเนี่ย 4-5 อย่าง นี่เรามาดูอันนี้มีกุ้งสดด้วย อ๋อกุ้งสด กุ้งสดนี่เขาไม่แบ่งผ่าครึ่งเหรอผ่าซีกเหรอ
ให้ทั้งตัวค่ะ
อ๋อจะเป็นตัวตัวเลยเนาะ นี่ใส่ อ๋อค่อยๆคนนะ นี่สีสันเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ สีสัน โอ้ราคานี่ไม่ต้องไม่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ปรับราคาตอนนี้ปรับราคาใหม่ค่ะอันนี้350นะคะ
อ๋อ7 อย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเต็มกล่องเลย
ได้ค่ะ
โอนจ่าย โอ้โหเต็มกล่องเลยแม่คุณ แม่เจ้า เขาเรียกว่ายำ5ไข่ บวก2บวกกุ้งสด บวกแซลมอน นี่
ช้อนไหมคะ เอาช้อนไหม
นี่ครับชื่อว่าร้าน ยำ ป๋าหมากนะฮะนี่ยำป๋าหมาก ยำป๋าหมากคืออะไรเอ่ย เห็นเขาบอกว่าเป็นร้านกำผวนนะ ยำป๋าหมากก็คือยำปากหมานะฮะ <laughs> ใครตั้งชื่อร้านเนาะ เฮ้ยร้านนี้โอเคเลยนะชื่อร้านเขาโอเคนะนี่มี Facebook ด้วยใช่ไหมเนี่ย ยำป๋าหมาก by เจบีมอ๋อแสดงว่าเจ้าของร้านชื่อเจบีมใช่ไหม
มันเป็นชื่อแบบที่แบบใครไปใครมาลูกค้าต้องถามทุกราย
เหรอ
ว่าชื่อ
ป๋าหมาก
ร้านมันชื่ออะไร
ป๋าหมากคืออะไรกันแน่ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ผมยังถามเลยเอ๊ะป๋าหมากคืออะไรปากหมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคำผวนเป็นคำผวนเขาแต่คนขายชื่อเจบีมเหรอ by เจบีมนี่คือใคร
อะไรนะคะ ชื่อเจ้าของ
อ๋อชื่อคนนี้ by เจบีมคือเขาเองนะ นี่จะเป็นร้านยำนะโอ้โหบางสะพานนี่หากินยากมากร้านยำเนาะ ก็จะเห็นร้านเจ๊สุยร้านหนึ่งอยู่มุมนู้นนะไกลๆนู่นแล้วก็ อันนี้เห็นบอกว่าเปิดมาเป็นปีแล้วนะ จะเป็นลักษณะเป็นยำใส่กล่องนะครับนี่แบบนี้ใส่กล่องนะนี่แบบนี้ อ๋อแต่มีขนาดเดียวใช่ไหมกล่องเขาจะมีขนาดเดียว
มีหลายขนาดค่ะ
อ๋อมีหลายขนาดใช่ไหม
ใช่ไซส์ใหญ่ก็มี
อ๋อที่ว่าจัมโบ้อะไรยกร้านอะไรนั้นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนิยมนะ ยำยกร้านยำจัมโบ้ยำอะไรพวกนี้นะยำรวมนะครับนี่ เท่า
เกณฑ์ให้หมดเลยเกณฑ์เลย
ที่ดูตรงนี้นะฮะนี่เมนูเขานะนี่เมนูเขาชื่อร้านนะยำป๋าหมากนี่ อ๋อ โอ้ยำเมนูนี่เยอะมากเลยเนี่ย30 เมนูได้มั้งเนี่ยยำหมูยอยำแหนมยำ
เกิน
หอยนางรมโอ้เกิน
มีสองแผ่นนะคะ
มีทั้ง2แผ่นเลยเมนูเขา
ใช่
โอ้แสดงว่าผสมผสานกันได้หมดเลยนะ ผสมกันได้หมดเลยแถวนี้นะ
ได้หมด
วันนี้ไข่มันมาเบอร์ M เองเนี่ย
ไม่มีของบอกว่ามีวันจันทร์ไม่ของแล้วส่งมาดูก่อนว่ามันไปได้หรอ
นี่อันนี้ไข่ปลาเรียวเซียว อันนี้ไข่แมงดาอันนี้ไข่ปลาหมึกอันนี้ไข่ปู อันนี้แซลมอน
เปิดมาแล้วเปิด
อันนี้จะเป็น เอ๊ะไข่ชมพูนี่เพิ่งเคยเห็นไข่อะไร
อันไหนคะ
ไข่ชมพูเนี่ย
อันนั้นไข่เยี่ยวม้าค่ะ
อ๋อเยี่ยวม้าเหรอแกะแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้มเรียบร้อยค่ะ
อ๋อต้มแล้วแกะแล้ว
ยังค่ะยังไม่ได้แกะ
อ๋อยังใช่ไหมอ๋อข้างในเป็นสีขาวผมว่าเอ๊ะไข่อะไรสีชมพูนะ แล้วก็มีไข่แดงนะครับ นี่อันนี้กำลังทำยำรวมเหรอ
ยำลมยำวุ้นเส้นค่ะ
อ๋อยำวุ้นเส้นก็มี อ๋อมียำสดยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นนี่ถูกที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยำมาม่ายำวุ้นเส้น
ใช่ ยำที่แบบ คนคิดอะไรไม่ออกก็กินยำวุ้นเส้นกินยำมาม่า
อ๋อ นะคนกินง่ายๆก็แบบนี้นะ ราคาประมาณเท่าไหร่กันไหม
80ค่ะ
เอา80นี่ได้รวมไหม
ได้รวมค่ะ
รวมหมูนะรวมอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ แต่อันนี้ลูกค้าเขาเอาแค่กุ้งอย่างเดียว
นี่ อ๋อเอากุ้งอย่างเดียว สีสันโอเคเลยนะ นี่เจ๊บีมนะ ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งใส่หมู โอ้ยสีสันน่ากินมาก อ๋อขายมาเป็นปีแล้วเนาะ
เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีนะยังไม่ถึงปีอยู่เนี่ยติด ข้างๆรั้วโรงพยาบาล บางสะพานเลยนะหาง่ายมากสามแยกพอดีเลย นี่ครับใครอยากกินยำนะใครอยู่ที่ประจวบอยู่ที่บางสะพานบางพันน้อยนะ
ร้านนี้อร่อยสุด
ร้านนี้อร่อยสุดที่สุดในโลก ดังที่สุดเลยดังที่สุดเลยใช่ไหม อ๋อเนี่ยมีคนการันตีเยอะรสชาติเข้มข้นด้วย ลูกค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อร่อย
ลด 20% จ้างพูดจ้างพูดลด20%
<laughs> อร่อยสุด บวก 20% เลยลดบวก 20% นี่ครับ อ๋ออันนี้สองเมนูเหรอ นี่สองเมนู
อันนี้ยำสามกรอบ
ยำสามกรอบ เอาก็ต้องติดโลโก้ให้ด้วยเหรอ ไหนโลโก้ดูโลโก้หน่อยนี่ ยำป๋าหมากมีเบอร์โทรมีเฟซให้เรียบร้อย อันนี้ติดเพื่ออะไรลูกค้าเวลาโทรมาสั่งได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะบางคนเขาโทรมาสั่งก่อนค่ะเขาขี้เกียจรอคิว
อ๋อเกียร์รอคิว
นี่ข้างในข้างในแจ่มกว่า
ใช่ เพราะตกเย็นเวลาบางทีรอคิวเยอะ
โอ้โหนี่ บริการดีมากด้วยให้ไม่เป็นไรไม่ต้องแกะ <laughs> เดี๋ยวของเขามันจะเซ็งซะก่อน
ญาติกัน
อ๋อนี่เขาจะให้ดูข้างในไอ้กล่องนี้เวลานั่นแล้วมันจะแกะยากเนี่ย เห็น
อะไรญาติกัน
ไหมโอ้นี่
กุ้งตัวยักษ์
กุ้งตัวยักษ์เลยใช่ไหม โอ้โหกุ้งบางสะพานเนี่ย น่ากิน
เนี่ยเปิดให้เขาดู
อันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้เนี่ยโอ้ยำปลาหมาก
ยังดิ้นอยู่เลยยังไม่ตายดีเนี่ย
ยังดิ้นอยู่เลยนะตัวเป็นๆเลยโอ้สุดยอดเลยนี่ โอ้โห อ๋อต้องมีบัตรคิวด้วยไหมที่นี่
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่ต้องมีใช่ไหม
ค่าโฆษณา20
จ่ายค่าโฆษณาด้วยนะ นี่อันนี้ใช้ปูม้าบางสะพานนะ
ปูม้าค่ะสดจากเรือเลยค่ะ
สดจากเรือเฮ้ยของที่นี่ผมรับประกันเลยว่าสดจริงเพราะว่าที่นี่มันจะอยู่ติดทะเลเลยนะบางสะพานนี่ก็มีอ่าวมีอะไรเยอะแยะหมดเลย นี่ปลาหมึกก็สดๆ แล้วก็จะมีพวกไส้กรอกนะ อันนี้เขาเรียกอะไรแล้ว
อันนั้นเล็บมือนางค่ะ
เล็บมือนางแล้วก็ไอ้นี่แมงกะพรุน
เดี๋ยวรอเนี่ยกล่องใหญ่
อ๋อ
จ๋า
ยำยกร้านใช่ไหม
พี่บียังไม่ได้อ่านแชทเลย <laughs> โทรศัพท์อยู่ไหน
อ๋อพี่บีมเวลาสั่งก็จะมีเพจอะไรนะ
มีเฟซค่ะส่วนมากลูกค้าอย่าทักเฟซมา
เพจชื่ออะไร ยำปลาหมาก
ตามชื่อนี่เลยค่ะ
ตามชื่อเลยมาดูหน่อยเดี๋ยว FC จะได้ติดตามมาถูก
ไอ้ปูดองนี่กี่บาทอ่ะ
ยำป๋าหมาก
ปูไข่เหลือปูม้าเอ่ยถ้าปูไข่ 200จ้าถ้าปูม้า100เดียว
ถ้าพิมพ์ยำปากหมาไม่ใช่นะยำป๋าหมาก นี่เบอร์โทรของทางร้าน
บีมได้เปิดอ่านไข่ปลาแซลมอนปูม้าหอยแครงไม่มีค่ะ
0910097361 อ๋อเขาเพจเฟซเขาเป็นเฟซส่วนตัวนี่
เพจก็มีค่ะแต่หนูไม่ค่อยได้อัพ <laughs> ไม่มีเวลาจะอัพ
อ๋อเพจไม่ค่อยได้อัพเพจเขาไม่ค่อยได้อัพ
เอาไข่เยี่ยวม้าใส่แทนก็ได้
ได้ค่ะ
ชื่อเปรี้ยว
แพลวอ่านยังไงเปรี้ยว
อ๋อแพรว <laughs> โอ้ตกภาษาอังกฤษชื่อแพรวนะ ดูเองแล้วกันใครอยาก เข้าเฟซแล้วสั่งทาง inbox นะ สามารถสั่งได้นะครับ ที่นี่
ต้องนั่งรอสักครู่นะคะ อ๋อ ยังไม่ได้ทำใช่ป่ะ
มีอันนี้ไหม
บีมเพิ่งตั้งร้านเสร็จ
เพิ่งตั้งร้านเสร็จ
เดี๋ยวนั่งรอในรถก็ได้ค่ะ
ที่นี่มีเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกชื่อว่า Grab อะไรพวกนี้
มีค่ะ
ชื่ออะไรนะมันชื่อ
มีแอนค่ะ ที่นี่มีแอนเดลิเวอรี่
ที่นี่แอนเด
ใช่สั่งผ่านแอนได้เหมือนกันค่ะ
ลิเวอรี่แอน อ๋อเปิดแอปของแอน ก็สามารถสั่งกินทางร้านได้นะ ร้านยำป๋าหมากหรือว่ายำปากหมานั่นเองนะฮะนี่ครับชื่อร้านโอ้โห สุดๆนี่ต่อไปเรามาดูยำเมนูใหม่ นี่แอบมาดูน้ำยำของร้านยำป๋าหมากหน่อย นี่น้ำยำสูตรพิเศษอยู่ด้านนี้นะ จัดร้านได้ เป็นมุมที่ว่า มุมใช้งานได้โอเคเลยนะเป็นสี่เหลี่ยมตัว L แบบนี้นะเป็นรูปตัว L นะครับแล้วก็จัดร้านได้โอเคเลยนะโชว์ของหน้าร้านด้วย นะครับ อันนี้คุณน้ำอะไรเนี่ย
อันนั้นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ
อ๋อนึกว่าปลาร้าอ๋อนี่ปลาร้าอยู่นี่
อยู่นี่
นี่ปลาร้าแล้วก็มีสูตรพริกสด สูตรใส่พริกแห้งด้วย โอ้นี่เครื่องยำเขาโอเคเลยนี่ เขาเรียกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็เป็นยำแบบ ยำสดแล้วก็ยำผสมผสานนะเนี่ยยำหนงยำแหนมมีหมดเลย อุ้ยให้ข้าวโพดเพียบเลย อ๋อนี่ ใส่ข้าวโพดมะม่วง หัวหอม แครอท อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นยำลูกค้าก็เลือกค่ะ
ครับ
จะเลือกวัตถุดิบเอง
เราเลือกเองก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ผสมได้หมด มีกุ้งสด ใส่กุ้งสดเข้าไปนะครับ อ๋อแต่เป็นยำสุกนะ บางคนก็สั่งยำดิบนะบางคนก็สั่งยำสุก นี่กำลังลวกเลยลวกเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะ <laughs> อ๋อแบบนี้ ยำกุ้งสด ยำกุ้งสุกนะ ยำกุ้งแล้วก็
ไข่ปลา
ไข่ปลาโอ้ที่ป่งที่ปิดอย่างดีเลย ไข่ปลา เรียวเซียว
ปลาแซลมอนค่ะ
แซลมอน
แซลมอนร้านเราใช้นอร์เวย์แท้100%ค่ะ
นอร์เวย์แท้100%นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเอามีนอร์เวย์ปลอมด้วยเหรอ
มันมีสายพันธุ์อื่นค่ะ
อ๋อสเตเจียนอะไรนั่นเหรอ
มีหลายสายพันธุ์
เอาหลายสายพันธุ์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สามารถเลี้ยงได้แล้วนะแถวเอเชียนะ นี่โอ้จัดร้านสวยมาก แซลมอน กุ้งสดไข่ปลาเรียวเซียว แล้วก็ไข่แดง แยกน้ำยำนะเมนูนี้
อันนี้แยกน้ำค่ะ
น้ำยำยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำยำนี้ต้องทำใหม่สดเสมอใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้วย
ไม่ได้ทำทิ้งไว้เนาะ
กล่องต่อกล่องเลยค่ะ
อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ โอ้ได้หลายตังค์นะเนี่ย
กล่องนี้เหรอคะ
ครับ
กล่องนี้250ค่ะ
อ๋อไม่แพง250เอง อ๋อผมนึกว่าเป็น600-700ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงค่ะที่ร้านแพงสุดคือแค่450
250 อันนี้คือยำยกร้านเลยยำแบบ
ใช่ค่ะได้ทุกอย่างคือแพง
ได้เยอะเลย
นั่นแหละ
450แพงที่สุดแล้ว
450
อ๋อกำลังเป็นที่นิยมด้วยนะครับยำใส่กล่องแบบนี้นะ อันนี้คิดเองหรือว่าดู adapt จากแบบคนอื่นมาหรือว่ามีสูตรอยู่แล้วของตัวเอง
กินของคนอื่นก่อน
อ๋อไปชิมของคนอื่นก่อน
แล้วก็มาเปิดที่ร้านมาเปิดที่บ้านเกิดค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนไปชิมแถวไหนกรุงเทพเหรอ
เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพเนาะมีหลายร้านนะแบบนี้นะ
ใช่
มีหลากหลายมากแล้วมันทำไม่ยากเท่าไหร่
แต่บางสะพานมันยังไม่มี
ยังไม่มีจริงๆแบบเนี้ย
ตอนเปิดมันยังไม่มี
เนี่ยถูกแล้วมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วเนี่ย วัดอัมพานี่ผมเห็นร้านแรกเลยที่ทำคล้ายๆอย่างนี้นะ เคยดูใน YouTube ไหมมีร้านไหนบ้างที่เขาทำแบบเนี้ย มีหลายร้านใช่ไหม
ในตัวเมืองประจวบค่ะ
อ๋อทางประจวบใช่ไหม
ใช่
ยำเจ๊หนึ่งอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเคยดูเจ๊หนึ่ง
ถ้าประจวบก็จะมีหลายร้านหน่อย
ยำเจ๊หนึ่งยำเจ๊เล็กอะไรพวกนี้นะ
ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าบางสะพานก็ถ้ามีครบแบบนี้ก็จะมีร้านหนูร้านเดียว
ใช่ เนี่ย พี่ก็ผ่านไปผ่านมาว่าเอ๊ะเขาขายอะไร เดี๋ยวถ้า
ร้านมันลึกลับ
ร้านลึกลับไม่ลึกลับนะติดถนนใหญ่เลยนี่ตรงข้ามกับ
เพียงแต่มัน โดนแดดโดนฝนหนูก็เลยต้องติดผ้าใบ
อ๋อบางทีก็ปิดม่านมั่งอะไรมั่งเออใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ยร้านนี้เขาจะจัดสวยมาก เดี๋ยวต่อไปจะมาถ่ายประจำเลยนะถ้ามีคน FC สนใจนะแล้วก็มาชิมมากินกันนะ
ได้ค่ะ
จะถ่ายให้ชมกัน
หนูจะปิดทุกวันหวยออกนะคะ
ปิดอยู่ทุกวันหวยออก
ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าซื้อขายหวย
ถูกต้อง
ทำหลายอาชีพ เนี่ยผมชอบมากเลยไอ้สูตรพริกสดพริกแห้งเนี่ย หุ้ยนี่สูตรปลาร้าด้วยนะ
ใช่
หอม
บางคนเขาไม่กินพริกแห้งบางคนเขาไม่กินพริกสด
อ๋อ มีให้เลือก
ใช่แต่ส่วนมากก็จะกินผสมเลยค่ะ
เออดีดี อ๋อครับ นี่เขาจะเดี๋ยวก็จะใส่ถุงแล้วก็แยกน้ำยำไปให้นะ250นี่ถือว่าไม่แพงนะจริงคือผมว่าถ่ายมาหลายร้านแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ วัตถุดิบก็สดสะอาดด้วยนะ แล้วจะมีข้าวโพดมะม่วงรองพื้นให้ด้วย เป็นไงไหมคะชิมแล้วโอเคไหม
โอเค
โอเคนะ นี่ ไม่ทำแบบที่กรอกที่กรอกไอ้ เหล้าดองยา
ไม่ถนัด
<laughs> ไม่ถนัดนะฮะ แบบนี้เลย ช่วงนี้บางสะพานก็เริ่มจะมีฝนรบกวนแล้วนะ ยังไงน้องบีมก็ต้องรีบ รีบขายเนาะถ้าฝนสาดก็เรียบร้อยนะตรงเนี้ยมัน เป็นร้านซุ้มไม่ใหญ่มากเนาะนี่ครับเป็นซุ้มแบบนี้นะ เนี่ยเป็นซุ้มแบบนี้ เวลาฝนสาดนี่ก็ น่าจะโดนนะนู่นนะเขียวๆมาด้านนู้นนะนู่นเขียวๆมาเลย นี่ครับโอ้โหน่ากิน นี่ ทุกจานทุกกล่องจะต้องการันตีด้วยสติกเกอร์ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีคือของปลอมใช่ไหม
บางทีก็ไม่มีค่ะสติกเกอร์ผลิตไม่ทัน
<laughs> บางทีก็หมดเหมือนกันผลิตไม่ทัน แต่ส่วนใหญ่จะติดให้ลูกค้านะเพื่ออะไรนะเพื่อ
ใช่ค่ะ ช่องทางติดต่อด้วยค่ะ
อ๋อช่องทางติดต่อแล้วก็แบรนด์ด้วย
เพราะตรงนี้ที่จอดรถมันจะยากนิดนึงส่วนมากลูกค้าอย่าโทรมาสั่งก่อนค่ะ
อ๋อ นี่เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะมีนี่แล้วก็มีน้ำยำให้
อันนี้250ค่ะ
โอ้ ไม่แพงเลย210 บาทนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับSunitJo Travel Channel YouTube ครับนี่เป็นร้านช่วงแนะนำแล้วกันนะแนะนำร้านนะฮะยำป๋าหมากนะนี่ครับ อยู่ที่ อำเภอบางสะพานนะฮะจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นี่เองนะครับ ใครอยากชมคลิปนะก็ เข้ามาดูแล้วก็มาเข้ามากดไลค์นะแล้วก็มาชิมยำของทางร้านด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ